หนุ่มแบงก์สุดช้ำ กู้เงินสวัสดิการ หนึ่งจุดห้า ล้านมาซื้อรถยนต์คันแรกในชีวิต จ่ายเงินไป เจ็ด เดือนยังไม่ได้รถ เพราะโชว์รูมอ้างว่าพนักงานทุจริต หนุ่มพนักงานธนาคารสุดทน ขับรถมอเตอร์ไซค์ลุยฝนมาเข้าร้องเพจสายไหมต้องรอด ช่วยเหลือหลังจองซื้อรถกับโชว์รูมรถยนต์ชื่อดังย่านถนนศรีนครินทร์ ตั้งแต่วันที่ สาม กุมภาพันธ์ โดยหนุ่มธนาคารได้กู้เงินสวัสดิการพนักงานจำนวน หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นหกพัน บาท มาจ่ายเป็นค่ารถยนต์ โดยโอนเงินค่าซื้อรถทั้งหมดให้กับทางโชว์รูมแล้วตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม ซึ่งฝ่ายขายแจ้งว่าจะส่งมอบรถให้ภายในวันที่ สาม เมษายน จนถึงปัจจุบันเลยกำหนดส่งรถมาแล้วกว่า เจ็ด เดือน ก็ยังไร้วี่แววที่จะได้รถ โดยโชว์รูมอ้างเพียงว่าพนักงานของโชว์รูมมีการทุจริต จึงยังส่งมอบรถไม่ได้ ขอเลื่อนไปไม่มีกำหนด ตนขอถามว่าที่โชว์รูมอ้างว่ามีพนักงานในโชว์รูมทุจริตนั้น มันมาเกี่ยวอะไรกับการส่งมอบรถของตน ในเมื่อตนโอนเงินไปจ่ายค่าซื้อรถยนต์ที่บัญชีของโชว์รูม ซึ่งเป็นบัญชีบริษัทอย่างถูกต้องทุกอย่าง เมื่อบริษัทรับเงินตนไปแล้ว บริษัทก็ต้องส่งมอบรถให้ตนตามกำหนด ส่วนเรื่องที่มีพนักงานของโชว์รูมทุจริตนั้น มันเป็นปัญหาภายในของโชว์รูม ก็ต้องไปเคลียร์กันเอง มันไม่เกี่ยวกับลูกค้า ชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์กันมากมาย บ้างก็ว่าพนักงานทุจริตแล้วมันเกี่ยวอะไรกับการส่งมอบรถให้ลูกค้าล่ะ เขาให้เงินแล้วต้องได้รถสิ งงมาก ไม่เกิน เจ็ดถึงสิบห้า วันรอรับรถได้เลยครับ ประเทศนี้ขับเคลื่อนด้วยโซเชียล เป็นเรายับตั้งแต่ หนึ่ง เดือนละ นี่ เจ็ด เดือนเอาน้ำแข็งทำหัวใจเหรอคะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงเด็ดๆ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งทางช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ